ครับ FC ของกับผมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 นะครับวันนี้กับผมอาจารย์นันท์สูตรตัวเลขพารวยนะครับ มาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ อยู่ที่เพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับ มาสตรีมสดนะครับ อยู่ที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับแฟนๆที่ติดตามนะครับ โดยเฉพาะอยู่ที่เพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับ รวมถึงแฟนๆที่ติดตามผลงานการวิเคราะห์เจาะลึกของผมอยู่ที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ วันนี้ชมกันการสตรีมสดนะครับ อยู่ที่ช่อง YouTube นะครับ คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ สูตรนี้การสตรีมสดนะครับ เป็นการสตรีมสดนะครับ การประกบชุดนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับ ก่อนหน้านั้นผมได้สตรีมสดไปในส่วนของนะครับ หลักร้อยบน หลักหน่วยบน หลักสิบบน ลูด3ตัวบนนะครับ วันนี้ผมมาสตรีมสดอยู่ที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ ในส่วนของการประกบชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ การประกบชุด2ตัวบนตรงๆนี้เป็นหลักที่ผมเน้นที่สุดนะครับ ในส่วนของหลายๆสูตรนะครับ สูตรการประกบชุด2ตัวบนตรงๆเนี้ยนะครับ ผมจะให้ทุกคนได้ชมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หน้านั้นผมสตรีมสดไปก็คือหลัก10บนนะครับ หลักหน่วยบน ลูด3ตัวบนนะครับ ผมได้สตรีมสดไปเรียบร้อยแล้ว แม้กระทั่งหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนผมก็ได้สตรีมสดไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เรามาเจอกันการสตรีมสดนะครับ ประกบชุดแล้วนะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ ผมต้องขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ได้สตรีมสดนะครับ ในส่วนของการประกบชุดนะครับ2ตัวบนตรงๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ ก็เลยมาสตรีมสดให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เวลาที่ผมสตรีมสดหรือเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆ ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครครับ งวดที่แล้วนะครับ การสตรีมสดของผมเห็นไหมครับ งวดที่แล้วผมต้องขอแสดงความเสียใจ ผมไม่ได้สตรีมสดนะครับ ประกบชุดเนี่ยผมไม่ได้สตรีมสดนะครับ งวดที่แล้วผมเน้นบนนะครับ ผมเน้นชุดบนนะครับ วันที่ 16 มีนาคม 65 เนี่ยสูตรประกบชุด 2 ตัวบนตรงๆ ผมเน้นชุดบน งวดที่แล้วมา 6 7 เต็มๆ ตัวเลขมันอาจจะเยอะนะครับ 10 บนประกบกับหน่วยบนออกมาได้ตัวเลข 36 ชุด นะครับ ตัดเหลือนี่ไม่เกี่ยวนะเพราะว่ารูด3ตัวบนนี้ผมไม่เอา นะครับรูด3ตัวบนที่ผมไม่เอาผมสูตรมันไม่แม่นผมให้เหลือไว้แค่36ชุด ใครมีตัวเลขดับ นะครับก็สามารถตัดออกให้แคบลงได้ นะครับงวดที่แล้ว แฟนๆที่ติดตามผมนะครับที่เพจนักแสวงโชคคนล่าฝัน ก็ถูก6 7กันทั่วหน้านะครับเพราะว่าผมเน้นบน นะครับผมไลฟ์สดอยู่ที่เพจนะครับเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันนะครับสามารถไปกดติดตามที่เพจได้งวดที่แล้วผมเน้นบนนะครับชุดประกบชุดล่างผมไม่เน้น นะครับผมเน้นชุดบนก็มาจริงๆครับ แต่มันดูเยอะนะ36ชุด แต่ที่เพจผมจะเน้นบอกนะครับว่าตัดตัวไหนตัวไหนออก นะครับใครที่ชมผมอยู่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาที่ผมโพสต์หรือ stream สดนะครับหลักใดๆท่านจะได้รับรู้ก่อนใครครับเราไปต่อนะครับไปต่อเลย นะครับการประกบชุด2ตัวบนตรงๆมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้คือ10บน นะครับ10บนผม stream สดไปก่อนหน้านั้น มีตัวเลข6ตัว นะครับมีตัวเลข6ตัว หน่วยบน นะครับผม stream สดไปก่อนหน้านั้นมีตัวเลข6ตัว ดังนั้นเรานำ10บนมาประกบกับหน่วยบน นะครับ10บนมาประกบกับหน่วยบนจะได้ตัวเลขดังต่อไปนี้5ประกบกับหน่วยบน5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7เห็นไหมครับ5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7ต่อไปหลักที่2คือ6ของหลัก10บน6 2 6 3 4 6 5 6 6 6 7เห็นไหมครับ6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7นี่คือแถวที่2ต่อไปก็เช่นกันหลัก7หลัก8หลัก9หลัก0นำมาประกบกับหน่วยบนเห็นไหมครับมันก็จะได้5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับมันก็จะประกบกันกับหน่วยบนไปในลักษณะแบบนี้ นะครับทั้งหมดนำมาประกบกันก็จะได้ทั้งหมดนะครับ36ชุด นะครับ36ชุด นะครับ36ชุด ตัดลงให้แคบได้ยังไง นะครับตัดลงให้แคบได้ยังไงนะครับมาดู นะครับตัดลงให้แคบได้ยังไงมาดูครับมาดู อยู่ไหนเอ่ยรูด3ตัวเดี๋ยวดูนะครับเอาให้ดูสูตรนี้ก็ได้ นะครับตัดลงให้แคบได้ยังไงนะครับในเมื่อ มันมี36ชุดทุกคนดูนี่ นะครับสูตร รูด3ตัวบนนะครับให้ดูสูตรนี้ผมยกตัวอย่าง ผมหาสูตรวันที่1 เมษายนไม่เจอ ทุกคนให้ดูสูตรนี้ สูตรรูด3ตัวบน นะครับสูตรรูด3ตัวบนเนี้ย ส่วนมาก นะครับรูด3ตัวบนเนี้ยมันจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบนะครับเห็นไหมครับมันจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้น นะครับรูด3ตัวบนนะสูตรรูด3ตัวบนเนี้ยมันจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นดังนั้น เห็นไหมครับรูด3ตัวบนงวดวันที่1เมษายน2565คือ2 3 4ดังนั้นรูด3ตัวบนเนี้ยมันจะต้องอยู่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นเห็นไหมครับ ที่ผม ล้อมไว้ด้วยปากกาสีแดง2 3 4นะครับ2 3 4เนี้ย จะต้องอยู่ในส่วนของ นะครับ รูด3ตัวบนหลักหน่วยหลักสิบก็มันมีแค่นี้ นะครับนี่แหละครับทำให้ตัวเลขแคบลงแล้ว นะครับการประกบชุด10บนหน่วยบนนะครับประกบกันได้36ชุดในกรอบสีน้ำเงินทั้งหมด นำรูด3ตัวบนมาตัดออก นะครับ2 3 4เห็นไหมครับ2 3 4มาตัดออก ก็จะเหลือแค่36ชุดเหลือแค่18ชุด นะครับเหลือแค่18ชุดเท่านั้นครับ ฝากไว้พิจารณา สำหรับสูตรการประกบชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ สูตรการประกบชุด2ตัวบนตรงๆถ้า สมาชิก หรือ FC ท่านใด นะครับมีตัวเลขดับนะครับท่านก็สามารถนำมาตัดออกได้นะไม่จำเป็นต้องนำตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องนำรูด3ตัวบนนะครับเพราะว่าประกบชุด2ตัวบนตรงๆผมประกบให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว รางวัลเลขท้าย2ตัวบนอยู่ในนี้แหละครับอยู่ในนี้แล้วงวดนี้อาจารย์นันเน้นบน รางวัลเลขท้าย2ตัวบนเนี้ยอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น การประกบชุด2ตัวบนตรงๆถ้าท่านมีตัวดับนะท่านไม่ต้องเอารูดก็ได้มาตัด ถ้าท่านมีตัวดับท่านไม่ชอบตัวไหนท่านก็สามารถตัดออกได้ นะครับแต่ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าผมเน้นบน ผมเน้นบนนะครับงวดที่แล้วผมเน้นบนนะมันมาบน67นะครับงวดที่แล้วผมเน้นบนนะครับมันมาบน67งวดนี้เช่นกันครับวันที่1เมษายนผมเน้นบน นะครับผมเน้นบนครับ เนี่ยแหละครับฝากไว้เพียงเท่านี้ในส่วนของใคร อยากได้ตัวเลขแบบนี้นะครับอยากมีโมเมนต์ตัวเลขเน้นๆแบบนี้นะครับใครชอบเล่นเลขวิ่งเลขตัวฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับ วิ่งหรือตัวฟันตัวเดียวเน้นๆ1 16มีนาคมผมฟัน0ออก03ล่างนะครับมาเต็มๆเลยชุด2ตัวพลาด นะครับ1มีนาคมผมฟัน7มา07ล่างมา7เต็มๆครับ ชุด2ตัวพลาดเฉียดแต้มเดียว ย้อนหลังกลับไปอีกครับ17กุมภาผมฟัน9นะครับมา97บน 2ตัวก็เฉียดแต้มเดียวนะครับใครอยากเข้าห้อง VIP ใครอยากได้แนวทางนะครับทีเด็ดแบบเนี้ยเน้นๆนะครับก็สามารถแอดมาที่ไลน์ได้ นะครับแอดมาที่ไลน์ได้เลยนะครับ @422BTGUX นะครับสามารถสมัครเข้าห้อง VIP ได้ @422BTGUX ครับสามารถสมัครมาที่ไลน์ได้นะครับ ใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับสามารถสมัครมาที่ไลน์ได้ @422BTGUX นะครับอย่าลืมใส่แอด สำหรับการประกบชุดนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับของผมในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับฝากทุกคนไว้พิจารณาด้วยนะครับมันเป็นสูตรที่แม่นงวดที่แล้วมันก็เข้านะแต่ทุกคนถ้าทุกคนไม่เอาในกรอบสีแดงก็หาตัวเลขดับมาสามารถตัดออกได้ให้แคบลงนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ นะครับแฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆหรือเวลาที่ผมสตรีมสด ท่านจะได้รับรู้ก่อนใคร1 เมษายน1 เมษายน 2565 ขอให้ FC ของผมทุกท่านนะครับโชคดีถูกฉลากกินแบ่งรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนครับขอให้โชคดีครับ